ก็สวัสดีเพื่อนพี่รอบที่2นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับ ตอนนี้ก็เราก็ปั่นขึ้นเนินอยู่ครับดันเนินอยู่นะครับนี่ ผมถ่ายรูปอยู่ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นถ่ายทอดสดดีกว่านะครับ ดันเนินกันอยู่นะครับแต่นี่กลุ่มที่3นะกลุ่มที่3นะครับ ดูเนินครับเนินยาวไปนู่นนะครับ กลุ่มแรกไปยาวไปแล้วนะ ระวังหมาทางซ้ายนะ หมาทางซ้ายระวังหมาซ้ายนะ ปั๊มระวังหมาซ้ายนะ หมาซ้ายหมาซ้าย ไอ้ โยนเลยเดี๋ยว <laughs> วิธีการดุหมานะครับ กลุ่มหน้าไล่กันอยู่อันนี้กลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่3นะครับน้องปั๊มนะครับ ทางดีนะครับไล่กันอย่างเดียวนะครับตอนนี้ <laughs> ขากลับนี่ไล่กันอย่างเดียวนะครับ กลุ่มหน้านี่พี่หนุ่มนะพี่หนุ่มบัวสยามลิสซิ่งครับบัวสยามลิสซิ่งไปแล้วนะครับ อันนี้กลุ่ม3นะกลุ่ม3นะครับ แรกๆมาก็ความเร็ว32นะครับขาเก็บความเร็ว45นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มหน้าครับเราไปดูกลุ่มหน้านะครับ ตอนนี้กำลังไล่ฟัดกันอยู่นะครับ นี่ครับดูครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มหน้าครับโอ้โหไล่กันอย่างเดียวนะไปดูกลุ่มหน้าครับโอ้โห นี่ครับกลุ่มหน้าไล่ทันกลุ่มหน้าแล้วนะครับนี่กลุ่มหน้านะครับกลุ่มนำนะครับ กลุ่มนำกลุ่มนำนะครับกลุ่มนำ ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย ระวังรถนะ รอครับรอครับ เนี่ยมาหมดแล้วครับมาหมดแล้วนะครับตอนนี้เรากลับแล้วนะครับเรากลับเราปั่นไปแล้ว62กิโลเมตรนะครับ62กิโลเมตรนะครับ อันนี้โคโยเบิร์ดนะครับ นักแต่งรถนะครับ รอกลุ่มหลังก่อนนะครับรอกลุ่มหลังรถมาเดี๋ยวรถเอาไปกิน <laughs> จอดอยู่กลางถนน มาแล้ว นี่กลุ่มตามครับกลุ่มตาม <laughs> ยังมีอีก3ลำครับมีอีก3ลำนะมีอีก3ลำเดี๋ยวผมต้องรอ3ลำก่อนนะครับ มีอีก3ลำนะครับมีอีก3ลำนะครับ สงสัยจะจบการถ่ายทอดสดอีกแล้วมั้งนี่ต้องไปดันหลัง <laughs> เดี๋ยวนะครับรอก่อนนะครับ มันจะตามไม่ทันนะครับรอก่อนมาแล้วครับ ก็เหลือน้องจูนะครับกับน้องออยนะครับ <laughs> กลุ่มเบเดตองไปแล้วนะเบเดตอง <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว อันนี้กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้าย <laughs> นี่กลุ่มสุดท้ายมาแล้วครับกลุ่มสุดท้ายนะครับ <laughs> วันนี้ก็พาจูมาเชือดนะครับวันนี้นะครับ <laughs> กลุ่มสุดท้ายแล้วกลุ่มสุดท้าย ไล่กลุ่มหน้านี่ไม่ต้องคือไปไกลแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มหน้าแล้วเราค่อยกลับมากลุ่มหลังนะครับเดี๋ยวเราไปด้านหน้าก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเนินแล้วเป็นทางเรียบเราก็กลับมานะครับ เอาดูแล้วไปดูความเร็วกลุ่มหน้านะครับ ตอนนี้กำลังฟัดกันอยู่นะครับ <laughs> ดูครับ ตอนนี้ไมล์มอไซค์90แล้วนะครับไล่กลุ่มหน้าอยู่นะครับ ไมล์มอไซค์100แล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่กลับมา ยังไล่ไม่ทันนะครับ <laughs> อันนี้กลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่3นี่กลุ่ม3นะครับกลุ่ม3กลุ่ม3มี2ลำนะครับ อันนี้กลุ่ม3ไปดูกลุ่มหน้านะครับกลุ่มที่ฟัดกันอยู่นะครับ ไปต่อเลยครับ ผมจะไล่ทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้ ยาวเลยครับ อันนี้กลุ่มที่2นะครับ <laughs> โอ้ยแต่ละกลุ่มทิ้งกันเป็นกิโลนะครับ นี่ก็อีก2ลำนะอีก2ลำนะครับ กลุ่มหน้าก็จะมีพี่หนุ่มบัวสยามนะไปดูพี่หนุ่มบัวสยามนะครับ โอ้ยทิ้งกัน3 โลแล้วเนี่ย เจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับพัดกันอยู่นี่นะครับ นี่ครับเราก็ไล่มาทันแล้วนะครับ ตอนนี้ทิ้งห่างกลุ่มหลัง3 กิโลเมตรนะครับ <laughs> กลุ่มหน้าในทิ้งห่างกลุ่มหลัง3 กิโลเมตรนะครับพี่หนุ่มเป็นคนลากหนีมานะครับ <laughs> พี่หนุ่มบัวสยามเลสซิ่งเป็นคนลากหนีมานะครับนี่ลากมา3 กิโลแล้วนะครับ เราก็ไปเรื่อยนะครับไปเรื่อยนะครับ ช่วงนี้ไม่เรื่อยนะครับความเร็ว43นะครับ ทางดีครับตรงนี้ทางดี ลงเนินครับลงเนิน ลงเนินยาวๆเลยนะครับ ความเร็วแตะไปที่46แล้วนะครับ ผมต้องไปไกลนิดนึงนะครับเพราะมันลงเนินนะครับ จักรยานจะได้มีทางหลบนะครับ หลังหลุมซ้ายหลุมซ้าย หลุมซ้ายนะหลุมซ้าย หลุมซ้าย หมาซ้ายหมาซ้าย ระวังซ้ายซ้ายซ้าย ไล่กันอย่างเดียวแล้วตอนนี้นะครับดูกลุ่มหน้านะครับกลุ่มคือกลุ่มนี้นะครับ <laughs> ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินครับนี่แหละครับพาเพลินเป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> อย่าไปคิดมากครับสนุกสนุก <laughs> หมดแล้วหมดแล้วขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นเหนือ เอามาแล้วสัญญาณมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ไล่กันอยู่นะครับไล่กันอยู่แล้ว รถยนต์ออกซ้ายนะ ซ้ายนะซ้ายนะ ความปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะของเราความปลอดภัยระดับสากลเลยนะครับ รถออกมาบีบแตรครับ <laughs> นี่กลุ่มหน้านะครับ ปั่นเรื่อยๆเรื่อยๆยาวๆยาวๆไปนะครับ ตลาดนะ ตลาดตลาด ตลาดตลาดเดี๋ยวพี่รอกลุ่มหลังก่อน ตอนนี้เราถึงตลาดนั้นนะครับ เราต้องรอกลุ่มหลังนะครับ เราถึงตลาดนัดนะครับ เราถึงตลาดนัดแล้วนะ ไล่กันแป๊บเดียวนะครับถึงตลาดนัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอกลุ่มหลังก่อนนะครับรอกลุ่มหลังนะ ให้กลุ่มหน้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9ธันวาในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ